นี้นะคะมิจังว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลัง กินนมอยู่นะ เดี๋ยวจะเดินไปรับคุณตาที่สถานีนะคะ ตอนแรกอะโนไม่มั่นใจว่าคุณตาจะนั่งรถไฟคันไหนมานะคะ ก็เลยบอกไว้ว่า ยังไงให้นั่งแท็กซี่ไปที่บ้านเลยเนาะเพราะว่ากลัวว่าเผื่อแบบมาถึงเร็วนะคะ แต่ รอบที่คุณตานั่งมาก็คือ บ่ายโมง 18นะคะ ซึ่งก็ทันพอดีเราก็เลยจะไปเซอร์ไพรส์นะคะ รับถึงสถานีเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณตาจะตกใจไหมนะคะ เราก็จะยังไม่บอกนะคะ ว่าจะไปรับเนาะ ไปกันค่ะ ค่ะเราก็เดินมาถึงสถานีคิตากามิเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีฝั่งชินคันเซ็นกับฝั่งธรรมดา เราก็ข้ามมาฝั่งชินคันเซ็นนะคะ อีก 18 นาที รถไฟคุณตาก็จะมาถึงแล้วนะคะ เห็นเมื่อกี้คุณตาโพสต์บ่นนะว่า ไม่เคยมาบ้านใหม่นะแถมลูกกับหลานไปเรียนว่ายน้ำแล้วก็ให้นั่งแท็กซี่เองนะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะว่า จะเจอ น้องอัญชันที่สถานีแล้วเป็นยังไงอ้าว หลับอะทุกคน แปว <laughs> อัญชันหลับซะแล้ว จริงๆอีกเหตุผลหนึ่งที่ตอนแรกบอกให้คุณตานั่งแท็กซี่ก็เพราะว่า คิดเหมือนกันค่ะว่าน้องอะเพลียจากการเรียนว่ายน้ำแล้วก็หลังจากที่โนให้กินข้าวที่ตรง ใต้ตึกที่เรียนนะคะก็คิดว่าแบบน้องอาจจะหลับหรือเปล่าเนาะเป็นไปตามคาดเลย ก็ไม่เป็นไร โนรอรับคนเดียวละ รถไฟคุณตาคาดว่ามาถึงแล้วนะคะ คนก็กำลังทยอยออก เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ไว้ ต่อให้มิจังหลับก็ให้คุณตาเห็นหน้าซะหน่อย ทุกคนรอชมนะว่าคุณตาจะ ตกใจไหม เรายังแอบอยู่นะคะ เป็นมุมที่แบบ ไม่น่าเห็นนะคะ เดินจากไกลๆต้องแบบเนี่ย มาถึงใกล้ๆถึงจะเห็นเนาะ คนก็ทยอยเดินลงมา แต่ว่าคุณตามีกระเป๋าใหญ่นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะรอลิฟต์อยู่นะคะ น่าจะลงมาช้ากว่าคนอื่นนิดนึง ส่วนมิจังก็ยังหลับปุ๋ยนะคะ เจอแล้ว นั่นไง เอ้า พ่อ พ่อ <laughs> มานี่ดิ มาทางนี้ ลงมาเรียบร้อย อัญชันยังหลับอยู่เลย <laughs> ไปกลับบ้าน มิจังตื่นแล้วเหรอคะ คุณตามมาถึงแล้ว
คุณช่วยฝากมาให้มิจัง
ผักอะไรอ่ะ อ๋อ ถั่วมะคาเดเมีย อ่ะ ช่วยรื้อหน่อยมิจัง <laughs> ช่วยรื้อ
นี่ใส่ตู้เย็น
งานถนัดนี่
อ่ะ
ของฝากอุ้ยของโปรด อันนี้นะคะ เป็นห้องเก็บของ อ้าว
ว้ายไม่ต้อง ไม่ต้องช่วย
<laughs> มิจังช่วยเหรอคะ ช่วยยุ่ง ดอกอัญชัน มิจังบอกจะช่วยเหรอเพราะ
เนี่ยเก นี่จังช่วยเหรอ ช่วยคุณตาเหรอ เลยนะ
เข้ามาอยู่ในกระเป๋าซะมิจัง จะไปไหนคะมิจัง